สวัสดีครับ วันนี้จะนำ พระสิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับ และได้ ทำความเข้าใจ รับชมไปด้วยกันนะครับ องค์แรกนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่า เป็นยังไงครับ นี่คือองค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับคือองค์ที่สอง นะครับ แล้วเรามาดูองค์ที่สาม ครับ มาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้ความรู้กันไปนะครับ นี่นะ ครับสามองค์นี้นะครับ หลักการพิจารณาของผมนะครับ ผมก็จะดู เป็นหลักนะครับ ดูมุมนะครับ การกดสมบูรณ์ ดูตรงนี้ นะครับ หลังบาทเนี่ย มันเหมือนมีการเบียดพิมพ์นะครับที่บอกว่าเบียดพิมพ์คือ พระเนี่ยเขาสร้างถอดออกมานะครับ แล้วดูแขนดูตามผมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ชม แล้วดูตรงนี้ นะครับ เท้า ดูข้างเห็นไหมครับ ดูหลัง แล้วเดี๋ยวมาชมที่มันใกล้เคียงกันก่อน นะครับ จะเปรียบเทียบให้ชม อันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกรอยเท้า ช่วงเท้าเห็นไหมครับ เท้าฝั่งนี้นะครับ จะไม่โตเหมือนฝั่งนี้นะครับ พี่กลับไปเปรียบเทียบองค์เมื่อกี้นะ นี่นะครับ พี่ดูบาทเห็นไหมครับ เนี่ยจะเหลือพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ดูแขนเห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติธรรมชาติของการกดนะครับ กดพิมพ์ นะครับ พระมีทั้ง แบบ หลังอูมนะครับ หลังไม่อูม เนื้อดินนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ แล้วเรามาดูอันนี้นะครับเนี่ย พี่ๆเห็นไหมครับ เนี่ย นะ นี่นะครับ เนี่ย ก็จะเหลือพื้นที่เห็นไหมเนี่ยปึ๊บ จะไม่เบียดนะครับ ดูการปาด อันนี้มีปาดนะครับ การปาดเก็บงาน นะครับ เปรียบเทียบกับองค์แรก เนี่ยนะครับ เห็นไหม เนี่ยคือเขาจะเบียดมุมไปเลย แล้วตัวเนี้ยเป็นมุมแต่มีรอย ขยับหรือรอยถอดพิมพ์นะครับ ทำได้ใกล้เคียงนะครับทำได้ใกล้เคียงเนี่ยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ ขาเขาจะโตสองข้างเลย นะครับ มาเปรียบเทียบสององค์นี้ นะครับ นี่ขา นี่นะครับ ครับวันนี้เราก็ มาให้ความรู้กันนะครับ มาให้ความรู้กัน ก็ขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆที่ติดตามทั้ง TikTok และใน YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ